เคยสงสัยบ่ครับว่าเป็นหยังสายไฟคือมีหลายสี แล้วช่างเพิ่นเลือกใช้จั่งใด คลิปนี้เฮามีคำตอบครับ เพราะว่าถ้าเกิดสีสายไฟเป็นสีเดียวกัน เวลาเฮาสิซ่อมตัดหรือว่าต่อ เฮาสิบ่ฮู้ว่าสายใดเป็นไฟเข้า สายใดสิเป็นสายไฟกลับ การกำหนดค่าสีของสายไฟนี่ก็คือการลดความเสี่ยงที่เฮ็ดให้เกิดไฟดูดไฟช็อตหรือว่าไฟไหม้ และที่สำคัญคือเฮ็ดให้ช่างทุกๆคนเข้าใจตรงกัน แม้ว่าช่างผู้นั้นสิบ่ได้เป็นคนเดินสายไฟตั้งแต่เทื่อแรก สายสีน้ำตาลเป็นสายเฟสแรก เป็นสายที่ใช้จ่ายเข้าไฟสวิตช์เต้ารับ หรือว่าปลั๊กภายในบ้าน ใช้กับวงจรทั่วไป สีดำสายเฟสที่ 2 มักใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่กินไฟหลาย อย่างพวกเตาอบ เครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น เพราะว่ารับโหลดไฟได้หลายกว่าสายเฟสทั่วไป สีเทาเป็นสายเฟสที่ 3 ใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไป อย่างพวกพัดลม โคมไฟ หรือว่าโทรทัศน์ ถ้าบ้านใดที่ใช้ระบบไฟฟ้าทั้ง 3 เฟส สังเกตง่ายๆคือเฮาเห็นสายไฟทั้ง 3 สีก็คือน้ำตาล ดำ เทา สายสีฟ้าคือสายนิวตรัล สายนี้สิบ่ได้มีกระแสไฟตลอดเวลา แต่ว่ามีความสำคัญ หน้าที่ของมันคือพากระแสไฟฟ้ากลับเพื่อเฮ็ดให้วงจรสมบูรณ์ ถ้าบ่มีสายเส้นนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยเปิดปิดบ่ได้ ทำงานบ่ได้เลย สายเขียวแถบเหลือง หรือว่าสายดิน ถ้าเกิดไฟรั่วสายเส้นเนี่ยสิพาไฟลงดินบ่ให้ไหลเข้าสู่คน ลดความเสี่ยงที่เฮ็ดให้เกิดไฟดูด ไฟช็อต เป็นระบบความปลอดภัยที่บ้านทุกหลังต้องมี ต้องมี